พื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่บนดอยสูงทางตอนเหนือของประเทศ ซึ่งในอดีตเคยถูกราษฎรชาวไทยภูเขาบุกรุกทำลาย เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำกิน ส่งผลให้สภาพป่าเสื่อมโทรม และไม่สามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านห้วยย่าไซ ตำบลป่าแดด จังหวัดเชียงราย ทรงทราบถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎรจึงมีพระราชดำริที่จะอพยพราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา ซึ่งมีฐานะยากจน และไม่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตนเอง มาจัดตั้งหมู่บ้านใหม่ ในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่า โดยที่คนไม่ทำลายป่า มีจิตสำนึกหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ และร่วมกันพิทักษ์รักษาฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลาย ให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์
เขาต้องการที่ดินทำกิน แต่ว่าถ้ามีที่ดินแยะ เอ่อ เรียกว่าถางป่าเข้าไปแยะเนี่ย มันได้ที่ดินจริง แต่ไม่ได้น้ำด้วย มันจะได้ที่ดินที่แล้งๆแห้งๆ แต่ไม่มีน้ำ เขาก็บอกกับฉันว่าเขาก็ทำกินไม่ได้อยู่ดี เขา นี่ที่อีสาน เขา บุกรุกป่าสงวนไปห้าสิบไร่ แต่เขาบอกผลสุดท้ายทำกินได้แค่ห้าไร่ ฉันถามอ้าวทำไมล่ะ เขาบอก ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีน้ำ ก็ทำได้แค่ห้าไร่ ก็ตกลงว่าอธิบายให้เขาฟังว่ายิ่งบุกเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ บุกเข้าไปมากก็เรียกว่าเราตัด แหล่งน้ำของเราเอง ไม่จะไม่มีน้ำ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ที่จะจัดตั้งหมู่บ้าน และมีพระราชดำรัสว่า นี่แหละที่ฉันฝันไว้ พร้อมทั้งพระราชทานชื่อว่า โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ซึ่งในระยะแรกมีหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมดำเนินงานพัฒนาสนองแนว